สวัสดีจ้าแม่น้อง มื้อนี้จินสิมาเฮ็ดลาบปลาดุกจ้า ปลาดุกย่างใหม่ๆเลยจ้า เนี่ย มื้อนี้สิกินข้าวกับย่างปลาดุก เดี๋ยวจินสิขอเวลาไปแกะเนื้อมันก่อนนะจ๊ะเนาะ ผักก็มีตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า ต้นหอม ต้นหอม ผักชี ผักชีฟันเลื่อย เดี๋ยวจินขอเวลาไปแกะปลาก่อนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวหั่นผักก่อนก็ได้จ้า เดี๋ยวไปแกะเนื้อปลา จินก็สิหั่นหอม หั่นหอม หั่นผักชีไว้เนาะจ้า เนี่ย เครื่องข้างเคียง หั่นไว้ มีต้นหอม แล้วก็มีผักชีเนาะจ้ะเนาะ หั่นเอาไว้เลย ผักชี ต้นหอม ผักชี แล้วก็มีผักหอมเปรย์นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวจินขอเวลาหั่นก่อนนะจ๊ะเนาะ อันนี้หอมแดงนะจ๊ะ เดี๋ยวจินหั่นหอมแดง มีหอมแดงนำจ้า อันนี้ก็สิเป็นเครื่อง มีข่า มีตะไคร้ ใบมะกรูดนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวจินหั่นข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดก่อนจ้า นี่จ้า ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง จินทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้จินก็สิพามาตำข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะจ้ะนี่ ตำเครื่องมัน ทีนี้เราก็ไปแกะเนื้อปลา ตำข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เนี่ยจ้ะพี่น้อง หั่นแล้วก็มาตำ เดี๋ยวจินตำแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเนาะ นี่จ้า เนื้อปลาดุกที่จินแกะไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวจินจะสับให้ละเอียดจ้ะ เนี่ย สับให้ละเอียดก่อนนะ เดี๋ยวจินสับก่อน ขอเวลาสับก่อนนะจ๊ะ นี่จ้า เนื้อปลาดุกที่จินสับแล้วจินก็เอามาคั่ว แล้วก็ใส่พริก ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนี่ ที่เราตำไว้อะค่ะ มาใส่ แล้วก็เอามาคั่วก่อน เอามาคั่ว คั่วไปให้มันแบบหอม คั่วไปสักพักอะพี่น้อง คั่วไปสักพัก คั่วให้มันหอมๆ แล้วเราก็ไปปรุงเครื่อง เวลามันเย็นแล้วเราก็ปรุงเครื่อง ให้เครื่องมันหอม เดี๋ยวไปเบิ่งอีกเทื่อปรุงเครื่องนะจ๊ะเนาะ นี่จ้า จินคั่วแบบหอม มันให้มันเย็นก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เอามาปรุงเครื่องได้เลย มีใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไป แล้วก็ใส่พริกป่นนะจ๊ะ ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย ใส่พริกป่นลงไป แล้วก็ใส่ชูรส ใส่ชูรส ใส่น้ำปลา ซิมไปก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ใส่เครื่องมีหอมแดง ใส่หอมแดงลงไป โอ้เสียงดังไหมเนี่ยพี่น้อง ใส่หอมแดงลงไป แล้วก็ใส่ เห็นป่ะจ๊ะเนี่ย แล้วก็ใส่ผักซี่ลงไปนะจ๊ะ ผักชี ผักหอมเปรย์ผักฟันเลื่อย ใส่ลงไปเลยค่ะ เยอะไปก็พอ นี่จ้ะ มันก็จะน่ากิน นี่ ชิมดูโอเคก็กินได้แล้วพี่น้องนะ นี่ลาบปลาดุก ไปกินกันเลยจ้า พี่น้องมากินลาบปลากันเลยจ้า นี่เฮ็ดเสร็จแล้วจ้า น่ากินไหมจ้า <laughs> มากินกันเลยจ้า ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบในเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube มื้อนี้ผักมาเป็นถาดเลยจ้ะผัก มีผักคาวตองเนี่ย แก้โรคมะเร็งได้จ้ะผักคาวตองจินปลูกเองนะจ๊ะเนาะ มีผักกาดขาว ผักสลัด แตงกวา มะเขือ นี่อยู่นี่เด้อจ้ะมะเขือ ผักกวางตุ้ง มีรากชูด้วยจ้ะนี่รากชู แล้วก็มีข้าวเหนียว จินนึ่งเองร้อนๆเลยจ้า มากินกันเลย แล้วจินสิตั้งแบบข้าวเหนียวไว้ตรงนี้นะจ๊ะนะ นี่แหละเราจะต้องกินข้าวเหนียว เราเป็นลูกอีสาน <laughs> มากินกันเลยจ้า ก็สิได้กินนะจ๊ะเนาะโอ้ยลาบปลาดุก ผักหลายๆเลยมื้อนี้ผักคาวตองเนี่ย เขาบอกแก้โรคมะเร็งพี่น้องเนี่ยกินแล้วดี กินกับลาบเนี่ยมันจะเข้ากันเลยนี่ก็รากชู กินกับลาบ เข้ากันรากชูเนี่ยเข้ากันพี่น้อง ข้าวเหนียวก็ร้อนๆ กินกับกวางตุ้งก็อร่อย สุดยอดเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆนี่มันแซ่บ ปลาดุกย่างโอ้ย เข้ากัน ผักคาวตอง กินรากก็ได้ด้วยจ้ะเนี่ย กินเป็นเพราะว่ามนน่ะเขาก็กินจินก็เลยกินนะมนจินก็เลยแบบกินเป็น มะเขือ อ่อนๆนะจ๊ะ ลาบปลาดุกกับมันๆพี่น้อง จะหอมๆเครื่องเทศแล้วก็ หอมข้าวคั่วแซ่บ รากชู เข้ากัน โอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง คาวตอง ผู้ใดที่อยู่ใกล้ๆจินนะแถวๆเนี่ยมาเอาได้เลยจ้าผู้ใดกินเป็นผักคาวตองน่ะเดี๋ยวจินให้เลย มาเอาเลยย่างหลายเลยพี่น้อง กินคำยังไงเลยตัดคำตาสวดไปเลย <laughs> กวางตุ้ง บะเขือเข้ากันพี่น้อง คลิปมันยาวแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจินจะหยุดคลิปแล้วเนาะจบคลิปแล้วเนาะจ้ะแต่ว่าจินยังไม่อิ่มเลยนะ เพราะว่าจิน มันมีวิธีเห็นนะมันก็เลยยาว ข้าวเหนียวก็มาเป็น กระติบเลย ข้าวเหนียวร้อนๆกินกับ ลาบปลาสุดยอดพี่น้องแซ่บ จังใดจินกับฝาก คลิปนี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบ แล้วจินจะอัพคลิปลงใหม่ๆทุกมื้อเด้อจ้าเด้อจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปเรื่อยๆอยู่นำกันไปโดนๆเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวจินก็สิไปหาทุกบ้านทุกซองแล้วจ้าไปกินข้าวนำจังใดก็ไปละจ้าขอบคุณค่ะ <laughs>